Gumball สามพัน Rally แรลลี่รถหรูผ่านหัวหินก่อนลงใต้ค่ะ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ไร่องุ่นมอนซูนแวลลี่หัวหิน มิสเตอร์กุยโด คัมปิกอตโต ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมด้วยนายสุรเชษฐ์สะสมสิน ผู้อำนวยการฝ่ายพืชไร่ การทำไวน์และวิจัยพัฒนา ให้กับคณะแรลลี่ Gumball สามพัน ที่เดินทางมาจากกรุงเทพ และจะเดินทางมุ่งสู่ภาคใต้ไปยังจังหวัดกระบี่ต่อไป นายกุยโด คัมปิกอตโตกล่าวว่า รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทางคณะแรลลี่ในวันนี้ ทางคณะแรลลี่ Gumball สามพัน เป็นแรลลี่ที่ดังทั่วโลก ได้เริ่มมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีก่อนแล้ว พร้อมกับมีการประมูลเพื่อที่ช่วยเหลือสังคมต่างๆทั่วโลก ซึ่งประมูลไปแล้วมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านปอนด์ ทางเราได้รู้จักคุณแม็กที่เป็นผู้ก่อตั้งคณะแรลลี่ Gumball สามพัน มานานแล้ว ก็รู้สึกตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากที่ได้ต้อนรับคณะแรลลี่ในวันนี้ วันนี้ทางเราได้เตรียมอาหารเมนูสุดพิเศษไว้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งจะทำเป็นไลน์บุฟเฟ่ให้กับทางคณะแรลลี่ เราก็ได้เตรียมในส่วนของน้ำองุ่นที่เป็นเครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อของไร่องุ่น ให้กับทุกท่านได้ลิ้มลองในวันนี้ด้วย รวมไปถึงเครื่องดื่มอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งทางคณะแรลลี่ Gumball สามพัน ก็จะทยอยขับเข้ามาที่ไร่องุ่นของเราประมาณ สี่ถึงห้า คัน เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรบนท้องถนน โดยทางร้านจะเตรียมต้อนรับคณะถึงประมาณ สี่โมงเย็น นายกุยโดกล่าวในตอนท้าย Gumball สามพัน ได้จัดแรลลี่ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี บนเส้นทางยาว สามพัน กิโลเมตร หก วัน ห้า ประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ เริ่มต้นจากไซง่อนโฮจิมินห์ซิตี้ เวียดนาม ผ่านกัมพูชา ไทย มาเลเซีย สิ้นสุดที่สิงคโปร์ เพื่อร่วมงาน เอฟ วัน พร้อมจัดงานเทศกาลรถยนต์ดนตรีและงานเฉลิมฉลองในทุกประเทศ แรลลี่ครั้งนี้จะมีรถหรูจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อย คันเข้าร่วมขบวน ขับเคลื่อนโดยเซเลบชื่อดังจากทั่วโลก บุคคลผู้มีชื่อเสียง อินฟลูเอนเซอร์ นักกีฬาและศิลปินดนตรี นักเล่นเกม ยูทูบเบอร์ และผู้นำธุรกิจจากมากกว่า สี่สิบ ประเทศ ขับรถโดยใช้พอร์ชวินเทจไปจนถึงบูกาติและโคนิกเซ็กไฮเปอร์คาร์ โดยเงินที่ระดมทุนได้จะนำไปใช้สนับสนุนโครงการเยาวชนทั่วโลก รวมถึงการสร้างสนามฟุตบอลลอยน้ำ สำหรับชุมชนในกำปงเกลียงในกัมพูชา และการจัดหาอุปกรณ์สเก็ตบอร์ดในแต่ละประเทศ ตลอดเส้นทางร่วมกับ The Skate Park Project